พระบารมีทรงคุ้มป่า คุ้มชีวิต เสริมประสิทธิ์ ประดิษฐ์หัตถกรรม ล้ำค่าศิลป์ ศิลปาชีพงาม แพรไหมไทย โลกยลยิน ชุบชีวิน ศิลป์มรดก ปกคุ้มครัว พระแม่คือ รักลูกไทย ทุกถิ่นที่ อาชีพดี มั่นคงเลิศ เทิดเหนือหัว ราชกรณียกิจ มุ่งปลูกสุข ทุกครอบครัว ลูกไทยทั่ว ล้วนแซ่ซ้อง แม่ผองไทย ศุภดิถี สิบสอง สิงหา มาคำรบ ลูกน้อมนบ รำลึกดี ศรีสมัย กราบอ้างคุณ พรพระศรีรัตนตรัย พรเทพไท้ ถวายพระองค์ ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้ช่วยศาสตราจารย์กนกวรรณ ศรัทธากุลทรัพย์ รองอธิการบดี พร้อมด้วย คณะผู้บริหาร คณาจารย์ และบุคลากร มหาวิทยาลัย รามคำแหง สาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดตรัง